โรงเรียนแม่ทะประชาสามัคคีในปัจจุบัน เดิมชื่อโรงเรียนแม่ทะสาขา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เปิดการสอนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เปิดสอน สาม ห้องเรียน ในวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก กรมสามัญศึกษาได้เปิดโรงเรียนแม่ทะประชาสามัคคี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้เปิดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยเปิดแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และแผนการงานอาชีพจนถึงปัจจุบัน อักษรย่อโรงเรียนแม่ทะประชาสามัคคีคือ มส สีประจำโรงเรียนคือ สีม่วงขาว ปรัชญาประจำโรงเรียน การศึกษาคือการพัฒนาคน วิสัยทัศน์ที่ว่าโรงเรียนแม่ทะประชาสามัคคี เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ พัฒนานักเรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม บนพื้นฐานแห่งความพอเพียง รักความเป็นไทย สู่มาตรฐานสากล ปัจจุบัน โรงเรียนแม่ทะประชาสามัคคีมีบุคลากรรวม ยี่สิบสี่ คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีนักเรียนรวม สองร้อยสิบแปด คน แบ่งเป็น นักเรียนชาย เจ็ดสิบสอง คน นักเรียนหญิง หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน ด้านการเรียนการสอน โรงเรียนแม่ทะประชาสามัคคีมีความโดดเด่นในการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น ตอบสนองความต้องการและความสนใจของผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง ดี และมีความสุข การจัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จัดการเรียนการสอน หก ห้องเรียน โดยยึดหลักสูตรตามหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การจัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดการเรียนการสอน หก ห้องเรียน แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สาม ห้องเรียน แผนการงานอาชีพ สาม ห้องเรียน โรงเรียนแม่ทะประชาสามัคคี ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนในฝัน และจากการที่โรงเรียนแม่ทะประชาสามัคคี ได้จัดการเรียนการสอน โดยยึดเอามาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นหลักในการจัดการเรียนการสอน จนส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักการเรียนรู้ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างมีสติ สมเหตุสมผล ทักษะในการทำงาน รักการทำงาน และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ด้านการบริหารและการจัดการศึกษา โรงเรียนแม่ทะประชาสามัคคี ได้ปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนให้ได้มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม ด้านอาคาร สถานที่ ให้มีความสะดวก สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย เหมาะแก่การศึกษาหาความรู้ และพักผ่อน นอกจากนี้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ยังส่งผลให้โรงเรียนแม่ทะประชาสามัคคี ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนได้ดีเสมอมา โรงเรียนจึงได้รับความเชื่อศรัทธาจากผู้ปกครอง ซึ่งส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียนแห่งนี้
ความดีสามัคคีมีวินัย เก่งกีฬาวิชาการเชี่ยวชาญใจ เราภาคภูมิใจพวกเขานั้นนิรันดร